สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับตอนนี้มาอัปเดต สถานการณ์เพิ่นเพิ่นคือได้มาใหญ่ว่ามาเก็บของให้ตะเวนเลยเด้ อันนี้คือ ไอ้เจ้าของเก่านะครับ พี่น้องเจ้าของเก่าเพิ่นมาเมียนของให้ เก็บของแล้วครับตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที นี่ครับ โอ้ยเพิ่นสิเมียนของออกแล้วเด้พี่น้อง พรุ่งนี้เราไปอำเภอใหม่นะครับไปเซ็น ไปเหตุการณ์โอนใหญ่ไหม <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาลงช่อง YouTube ได้นี่ เออเอานะครับ อากาศดีครับช่วงนี้อากาศเย็นลอยๆ ครับ อันนี้ก็เป็น
ถมทิมเลยทุบถมทิมเลยเสื้อผ้าอยู่นี่
เอา
รูปใส่กันไปเลย
ถมเลย
อย่าว่าใจเย็นๆเขาสิ เบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าอั่นเอาของออกเบิดแล้วมันสิเหลือหยังแหน่
มันเหลือแค่เสื้อผ้านี่ล่ะ
ก็สิเหลือเสื้อผ้านี่ล่ะกับตู้
โอ้
ทุบทิมโลด
ตู้สองอันกับเสื้อผ้า บ่มีหยังแล้ว
เดี๋ยวสายไฟไอ้มันเหลือเอาดอกมือ
เออ
ไอ้เดี๋ยวหลอดเอาหยัง
มา บ่ยากดอกมาเอาโลด
ไอ้เสียวไปต่อ
บ่ซั้นก็ขนไปถิ้มใส่ก็ได้
คนไปถิ่มซ้าย
อีหยังถมทิมก้านนี่โลด
สม
ไถแล้วก็อันนี้เลยเลย
จังใด จังใดก็เดี๋ยวรถมาถมอยู่แล้ว
อย่าว่าเถาะ
ก็เดี๋ยวมาถมอยู่แล้วมันบ่
ถมอยู่
อืม เดี๋ยวสายไฟไอ้มันเหลือเอาดอกมือ
จั่งใดเขาก็สิได้เอาออกคือเก่าล่ะข้อยสิจ้างเด็กน้อยมาเอาออกคือเก่า
อืม ถูกต้อง
เพราะว่า ข้อยอยากเห็นข้างใน
เออ
อยากเห็นมันเป็นแปลนมันสิเป็นจั่งใดนะเพราะว่า
เออ
อันนี้คือ ข้างใน ข้างในก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะ เดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ฟังผุ้นเด้อ นะครับมีห้องน้ำ ห้องนะครับนี่ คือไม่คือหยังก็ดีอยู่แต่ว่าเราจะรื้อออกทั้งหมด น้องเบียร์ว่าจะจะให้รื้อออกนะครับเพราะว่านางจะเฮ็ดเป็น คุยกันแล้วว่าอยากได้บ้านโมเดิร์น อยากได้อั่นเรือนโมเดิร์น
โอ้ยจะไล่หลายต่อให้กินไล่อยู่
<laughs> เฮ็ดคือเนาะ
กล้องกล้องสิแตก
<laughs>
ก็จะเข้ากล้อง
เดี๋ยวไอ้
เออบ่ยากดอก
สิมาเหลือเอาสายไฟครับหลอดไฟเออเออไอ้ขอหน่อย
เอารื้อรื้อรื้อเอาเลย บ่ยากเด้ข้อย หนูหนูมาเขียนโฆษณาแหน่นี่เร็ว
พ่อกำลังเบิ่งเด็กน้อยอยู่
น้อยๆอิหยัง
<laughs> ผู้เฒ่า
โอ้ อยากกินนมเปรี้ยวติ แก้วอยากกินนมเปรี้ยวติ
บ่เพิ่นอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินน้ำก็เลยเห็นนมเปรี้ยวซื้อให้เพิ่น ก็คือบ่คือเด็กน้อยเออเพิ่นหน้าคล้ายๆพ่อใหญ่หนูเลยแต่พ่อใหญ่หนูเลาสิสูง
เออ
เขาเจ้าเฒ่ามาแล้วนะพิมพ์เดียวกัน
เอาเอามันเบิดได้อตู้นะเอามันเบิด
ไอ้ท่านี่
นึกถึงนึกได้ว่าหน้าพ่อใหญ่หนูจั่งซี้ล่ะ
อืม
แล้วพี่พ่อใหญ่
เอาเอาเอาซอยกัน ซอยกันซอยกัน
โอ้จะทายหลายยังสิได้อยู่ กล้องสิแตกเนี่ย
<laughs> คือว่าดี เอาเอาเอา
เป็นโจรเนี่ยเนี่ย
เอาคนคน
แพ้เปรียบมือยังไม่เสร็จ
อัปเดตอัปเดตให้
บอกว่าจะไล่สวดกล้องสิแตก
<laughs>
เอาทางไหน
นี่ละ
เอาคุยเออเอา
ค่ะ
นี่โอ
เอาตั้งไว้
้
นี่บ่
เออ
เออเอา
ยกคุณจับ
ยกจับไว้ เออนี่ละ
มันใจเอายกจับ
ได้ควายแล่นเราแล่นแห้ง
พอใครบ่ไกลดอกอยู่ใกล้ๆนี่
น้องมาจับใครสิจับ
อืม
ได้ควายแล่นให้
ไปขึ้น
ถ้ามันตกกับไปเลยเนาะแก
ขึ้น ไว้กระสร้างแล้วไอ้บ่ได้เอาไหมตู้
เออถ้ามันตกกับไปเลย
<laughs>
ตู้ของ
แต่เขายัง
เบิดแล้วบ่
นี่แม่อยู่ข้างในนี่แม่
เอาตู้หลายๆบ่เอาไปบ่
มันมัน
อยากเด่น
เออ
มันผุแล้วไหมบัตร
เต้มันปูนบ่
เออมันเป็นไม้อัดเนาะ
เอาหนูของมันหลายอันอยู่เฮ็ดจั่งใดเรา
ผม
ถมน่ะถมอยู่ดอก
ผมใส่
อืม
ผมใส่ปูนน่ะเหรอ
เสื้อผ้าแบบกองแบบ
ยังมีได้ปิดกัน ประตูทางปิดทาง
เสียเป็กคิดเอาเสียเป็กคิดจังได
เออเออเออแล้วจะให้เด็กน้อยจัดการดอก
เออ เออนิดหน่อยจัดการ
จั่งวะ
เดี๋ยวเป็นผู้ต้นต้นนั้นมันก็ตรงให้ทีนี้
เออเดี๋ยวจะให้
แต่ตัวยูทูบเลยมั้นี่
แม่นสิเฮ็ดสิเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันใหม่อยู่
เออ
ที่แรกว่าสิบ่ทุบดอกถ้าบ่ทุบหนูก็ถมดินข้างในบ่ได้
ถมไม่ได้แล้ว
แม่นมันก็เลยว่าสิทุบออก
แต่ถมก็ต้องได้จ้างคนขนเข้าไปข้างในนั่นแหละ
ก็ได้จ้างคือเก่าล่ะ
แม่น
เออยกโค้งขึ้น
ก็ต้องจ้าง แม่น
ก็เลย
ยกโค้งขึ้นไม่ก็ได้
ยกยกอยู่แล้วสิตีหลังคาออก
ก็เลยว่า สรุปแล้วก็เลยสิได้ทุบแล้วก็
อืม
แล้วก็ถมดินขึ้นยกพื้น
คัน
แล้วก็
บัดนี้เรา
โครงใหม่
คันเราเฮ็ด อั่น เสาต่อกับเหล็ก
เขามาเปลี่ยนทรงใหม่ก็ได้เอาต้นนี้ก็ได้เสา แต่ว่าเขาเปลี่ยนทรงหลังคาใหม่ก็ได้เขาเอาดิน
แม่น
แม่น
เขาทางในถมขึ้นก็ได้เ
เรื่องแบบ
แม่นข้อยสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ขาบ่ทุบก็ได้แต่ว่าเขาได้เสียเวลาจ้างคนคนเข้าไปทางในเท่าไหร่ทีนี้เทพื้นใหม่
เออ ก็บ่เป็นหยัง
มันสิสูงขึ้นบ่เป็นหยัง
แม่น คันมีเงิน
เสาเก่าเสาเก่ามันนี่แหละ
ก็คันมีเงิน
ก็ซื้อเหล็กมาต่อเสาขึ้นล่ะ
ทุกอย่างถ้ามีเงินก็ทำได้หมดแหละ
เออนั่นล่ะ มันก็สิบ่ได้
มันขึ้นอยู่ที่งอ
มันก็สิบ่ได้เปลียงหลายปานใด
แม่นมันขึ้นอยู่ที่งอ
ถ้ามีงอทำอะไรก็ได้
แม่น <laughs> นั่นเห็นบ่เพิ่นก็เว้าถูกเดะ ถูกต้องเดะ
มันก็สิบ่ได้เปลียงอิฐเปลียงปูน
โอ้ย
แม่น
แคบไหม
จั่งบ่ได้เปลือง เราแค่เสียเวลาจ้างคนขนเข้า
จ้างคนเอาดินเข้าไปซื้อสาดดินเข้าไปซื้อ
สาวเซลซี่
ถือความเพิ่นว่าได้ล่ะ จากนี้จนฮอดปิดวง แล้วก็จากปิดวงไปฮอดเปิดเพิ่มใหม่ก็หาทุนทรัพย์ในการที่จะมาเอาตัวดินมาถม
ที่เจ้าของขี้คร้านถ่ายคือหยังนี่
เอายืนถ่ายอยู่เนี่ยเห็นบ่นี่
อุ้ยถ่ายก็สร้างประมาณมื้อเดียว
โอ้ยเขาทำมันซุมื้อแล้วเขาสิได้เรือนแล้ว
สองมื้อ
ไม่รู้จะถ่ายทำไมอะ
<laughs> เอาเอามันหม่มเด้อมันหม่มเด้อ
เดี๋ยวกล้องมันจะแตกนะ
ยกล้อเลยยกล้อเลย
เอา ยกยกกลางเนาะยกล้อ
<laughs>
ยกที่ใจ เดี๋ยวไปนั่งก็ได้
จับดีๆนะบ่ได้ไปแย่งช่องในห้องเด้
เออ
มันสิทับคอเอื่อยก่อนนี่แหละ
ยังไม่ยังมันสิล้มเด้ไปยืนไปนั่งพุ่นไปนั่งอยู่เตียงพุ่น มันติดอยู่บ่นั่นไป เป็นเป็นนั่นเด้นั่น สิลงไปไสเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ อ้าวไปแล้วบัด อ้าวไปแล้วทีมงาน
เดี๋ยวยังเอื่อยเป็นผู้นั่งพี่
ทีมงานไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับ ให้กำลังใจครับ ทีมเอ่อช่องบาส ลำเพลิน Official นะครับ เออหลังจากนี้ก็จะมาพิจ วิธีการ ปรับเปลี่ยนนะครับสร้าง เฮ็ดจั่งใดต่อไป ยังบ่รู้ตอนนี้เพราะว่า ความคิด มันยังตันอยู่เพราะว่าข้างในเรือนมันยังทันได้สะอาด นะครับ ถ้าบ้านข้างในบ้านสะอาดเราก็โอเค เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ